หนังสือ ครบเครื่อง เรื่องคำสอนคาทอลิก บทที่ สามสิบสอง เราทำให้วันอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร วันขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือวันแห่งการนมัสการ การชื่นชมยินดี การแสดงเมตตาจิต และการพักผ่อนจิตใจและร่างกาย มิใช่เพื่อการทำงาน ซึ่งขัดขวางการบรรลุจุดประสงค์ดังกล่าว ในสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน ในหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นในแต่ละสัปดาห์เรามีเวลากี่ชั่วโมง พระเจ้า พระผู้ทรงเนรมิตสร้างของเรา ประทานเวลาทุกๆชั่วโมงเหล่านั้น เพื่อให้เราประกอบภารกิจมากมายหลายอย่าง เช่น รับประทานอาหาร นอนหลับ ศึกษาเล่าเรียน เล่นเกม ส่งข้อความ และดูรายการทีวี ในเวลาทั้งหมดที่เราได้รับนั้น เราต้องถวายเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น เพื่อขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้า นั่นคือ หนึ่งชั่วโมงเพื่อร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ การนมัสการและการพักผ่อนในวันแรกของสัปดาห์นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นยิ่งสำหรับเรา พระเจ้าจึงประทานพระบัญญัติประการที่สามให้แก่เรา พระบัญญัติประการที่สาม อย่าลืมฉลองวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ ธรรมเนียมปฏิบัติที่ถือว่าวันอาทิตย์เป็นวันพิเศษและวันพักผ่อนนั้น มีประวัติยาวนานในพระคัมภีร์ตั้งแต่การเนรมิตสร้างโลก วันอาทิตย์คือวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า อันที่จริง วันอาทิตย์ก็คือวันแห่งดวงอาทิตย์ พระเยซูเจ้าทรงเป็นดวงอาทิตย์แห่งความยุติธรรม พระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันแรกของสัปดาห์ ด้วยเหตุนี้บรรดาคริสตชนจึงยึดถือวันอาทิตย์เป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า มิใช่วันเสาร์ วันอาทิตย์เป็นวันแห่งการสร้างใหม่ อันเป็นผลจากการคืนพระชนมชีพ ในวันนี้เราสรรเสริญพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่ของเรา ด้วยการนมัสการแบบส่วนรวม บัญญัติของพระศาสนจักรกำหนดให้เราถือปฏิบัติวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ด้วยการไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ วันสะบาโต ในหนังสือปฐมกาล พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างสรรพสิ่งภายในหกวัน และทรงพักผ่อนในวันที่เจ็ด พระองค์ได้ประทานวันที่เจ็ดคือวันเสาร์ให้แก่ชาวยิว คือวันสะบาโต ซึ่งเป็นวันแห่งการนมัสการและพักผ่อน พระเยซูเจ้าทรงปฏิบัติตามกฎของวันสะบาโต และทรงยืนยันว่าพระองค์ทรงเป็นเจ้านายเหนือวันสะบาโตด้วย ท่านทราบหรือไม่ว่าทุกวันอาทิตย์เป็นวันปัสกาเล็กๆที่เฉลิมฉลองการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้า พิธีบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ พิธีบูชาขอบพระคุณเป็นการเฉลิมฉลองแห่งธรรมล้ำลึกปัสกา เป็นหัวใจในการดำเนินชีวิตของเราคริสตชน โดยเหตุนี้วันอาทิตย์จึงเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ภาคบังคับสำหรับบรรดาคาทอลิกทั่วโลก หมายความว่าเรามีข้อบังคับที่ต้องไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ นอกจากนี้ยังมีวันฉลองบังคับอื่นๆอีกด้วย เช่น วันสมโภชพระนางมารี พระมารดาพระเจ้า วันที่หนึ่งมกราคม สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จสู่สวรรค์ สี่สิบ วันหลังสมโภชปัสกา วันสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ วันที่ สิบห้า สิงหาคม วันสมโภชนักบุญทั้งหลาย วันที่หนึ่งพฤศจิกายน วันสมโภชพระนางมารี ผู้ปฏิสนธินิรมน วันที่ แปด ธันวาคม วันสมโภชพระคริสตสมภพ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม การสวดภาวนาแบบส่วนตัวนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่เมื่อเราภาวนาร่วมกับผู้อื่นในวัด เรากำลังแสดงถึงเอกภาพของพระวรกายของพระคริสตเจ้าในเวลาเดียวกัน ก็แสดงถึงการเป็นประจักษ์พยานความเชื่อของเรา และเสริมสร้างความเชื่อให้แก่กันและกัน บางครั้ง ดูเหมือนว่าการไปร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณในวันอาทิตย์ และวันศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ ไม่ได้มีความสำคัญ เพราะมีหลายเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกหรือคิดเช่นนี้ บางคนกล่าวว่า พวกเขาไม่ไปร่วมมิสซา เพราะเห็นว่าไม่ได้ประโยชน์ใด พวกเขาลืมไปว่าพิธีมิสซามิใช่มีเพื่อการรับ แต่เพื่อการถวายการสรรเสริญแด่พระเจ้า บ้างก็ชี้ว่าบรรดาผู้ที่ไปร่วมพิธีมิสซา แต่ก็มิได้ดำเนินชีวิตตามพระวรสารศีลมหาสนิท ประทานพละกำลังแก่เราในการเอาชนะการผจญล่อลวง และการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูเจ้า จึงขึ้นอยู่กับตัวเราที่จะร่วมมือกับพระเจ้า ดังว่าพระองค์ทรงทำงานอยู่ในชีวิตของเรา และพยายามเจริญชีวิตตามกระแสเรียกคริสตชนอย่างซื่อสัตย์ ยังมีบางคนอ้างว่าพิธีมิสซานั้นน่าเบื่อ เป็นความจริงที่ว่ามีบางเพลงหรือบางบทสวดที่น่าสนใจกว่านั้น แต่ความจริงแล้ว การร่วมพิธีมิสซาของเรานั้น เป็นการนมัสการที่ประเมินค่ามิได้ในสายพระเนตรของพระเจ้าพระบิดาของเรา ในพิธีศีลมหาสนิท เราร่วมกับพระเยซูเจ้า เมื่อทรงถวายพระองค์ เพื่อความรอดพ้นของเรา ตามที่พระเยซูเจ้าทรงขอให้เราระลึกถึงพระองค์ ในพิธีมิสซาทุกครั้ง พระเจ้าตรัสกับเราและทรงมอบพระองค์เพื่อเรา การพักผ่อนในวันอาทิตย์ พระบัญญัติประการที่สาม กำหนดให้เราต้องพักผ่อนในวันอาทิตย์ เราจำเป็นต้องมีเวลาเพื่อถวายนมัสการแด่พระเจ้า และเวลาแห่งความชื่นชมยินดี ซึ่งควรจะแสดงเครื่องหมายว่าเป็นวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในบางครั้งงานบางอย่างอาจเรียกร้องให้ต้องทำงานในวันอาทิตย์ด้วย ผู้ที่ต้องทำงานจริงๆ จะได้รับการยกเว้นจากข้อบังคับของการพักผ่อนในวันอาทิตย์ แม้กระนั้นเขาก็ควรจัดหาเวลานมัสการในวันอื่นด้วย เราสามารถทำให้วันอาทิตย์เป็นวันศักดิ์สิทธิ์ด้วยบางวิธีต่อไปนี้ ใช้เวลาสวดภาวนาให้มากขึ้น ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ รื่นรมกับสิ่งสร้างของพระเจ้า ด้วยการเดินเล่น เดินทางไกล ว่ายน้ำ เล่นเครื่องเล่น หรือทำกิจการนอกบ้านต่างๆ มีกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัว ออกกำลังกายหรือเล่นเกม เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้อง การรักษาในวันสะบาโต พระเยซูเจ้าทรงรักษาประชาชนในวันสะบาโตอยู่บ่อยครั้ง สิ่งนี้ทำให้บรรดาผู้นำศาสนาในสมัยนั้นไม่พอใจ เพราะคิดว่าการรักษาโรคในวันสะบาโตเป็นสิ่งที่ต้องห้าม เพราะเป็นการทำงาน วันหนึ่ง ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงสั่งสอนอยู่ในศาลาธรรม สตรีคนหนึ่งถูกปีศาจสิง เจ็บป่วยมาสิบแปดปีแล้ว พระเยซูเจ้าทรงเรียกนางเข้ามาและตรัสว่า นางเอ๋ย เธอพ้นจากความพิการของเธอแล้ว พระองค์ทรงปกพระหัตถ์เหนือนาง ทันใดนั้น นางก็ยืดตัวตรงได้ พระเยซูเจ้าจึงตรัสถามบรรดาผู้นำว่า แม้พวกเขาเองก็มิได้แก้เชือกผูกโคหรือลาจากรางหญ้าเพื่อพาไปกินน้ำในวันสะบาโตหรือ และพระองค์ตรัสถามอีกว่า หญิงผู้นี้เป็นบุตรหญิงของอับราฮัม ไม่สมควรที่จะถูกแก้จากพันธนาการนี้ในวันสะบาโตด้วยหรือ วันสะบาโตเป็นวันเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะนำสู่ชีวิตใหม่ทั้งในด้านจิตใจและร่างกาย ใจความสำคัญ พระบัญญัติประการที่สามกำหนดให้เรารักษาพระบัญญัติวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า และติดตามแบบอย่างของพระเจ้า ผู้ทรงพักผ่อนหลังจากหกวันแห่งการเนรมิตสร้าง สำหรับบรรดาคริสตชน วันขององค์พระผู้เป็นเจ้าคือวันอาทิตย์ เพราะพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพในวันนี้ เราทำให้วันอาทิตย์ศักดิ์สิทธิ์ได้ โดยการเฉลิมฉลองพิธีบูชาขอบพระคุณ และงดเว้นจากการทำงาน วันอาทิตย์ยังเป็นวันแห่งการภาวนาพิเศษ การทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว และกระทำกิจเมตตาต่างๆอีกด้วย ให้มองที่ภาพหรือรูปปั้นพระเยซูเจ้าบนกางเขน จงขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงมอบชีวิตของพระองค์บนเขากัลวาริโอ และในทุกพิธีบูชาขอบพระคุณ จงวอนขอพระหรรษทาน เพื่อจะได้ร่วมพิธีและรับศีลมหาสนิทในวันอาทิตย์ โดยสิ้นสุดจิตใจของท่าน